สวัสดีครับซุบซิบหมอลำครับ เข้าข่าวกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ สืบเนื่องมาจากกระแสดราม่าคุณแพรวพราวแสงทอง และน้องซันวงศธรโดนถล่มเละ หลังจากที่หนุ่มซันนะครับควงแขนหวานใจหมอลำซิ่งคนสวยคุณแพรวพราวแสงทองไปเที่ยวนะครับ ก็เกิดกระแสยี้กระแสแอนตี้ต่างๆ นานาครับ อย่างเช่นกรณีการแต่งตัวว่าที่ว่ากันว่าไม่เหมาะสมกับอายุอย่างยิ่ง และถูกมองว่าแต่งตัวเหมือนนางเอก AV หนังญี่ปุ่นนะครับ ปั่นแรงกันไปถึงแม้กระทั่งว่าสองคนนี้มีอะไรกันแบบเสียงดังลั่นโรงแรมในเกาหลีจนคนได้ยิน เพราะสองคนคุณแพรวพราวและหนุ่มซัน เลือกพักโรงแรมถูกนั่นเอง งานนี้ก็ทำเอาคุณแพรวพราวและหนุ่มซันวงศธรแทบปรี๊แตกเลยก็ว่าได้เลยครับ FC เพราะมันเกินไปอ่ะ จนขนาดซันวงศธรออกมาโพสต์ตอบโต้เลยนะครับ เพราะถือว่ามันแรงปั่นเกินจริงมากไป แต่ก่อนนี้เราคงเห็นว่าถ้าไม่มากไปสองคนนี้แทบจะไม่โต้ตอบใดๆ แต่ครั้งนี้คือแบบเรียกว่าคงสุดๆจริงๆนั่นแหละแอดว่า
หลังจากที่น้องซันวงศธรและคุณแพรวพราวแสงทองนั้น ต้องเจอกระแสดราม่าถาโถมไม่เว้นวัน ล่าสุดครับ FC ไม่ได้มีเพียงน้องซันที่ออกมาโพสต์สวนกลับชาวเน็ตนะครับ แต่ทางฝั่งคุณพ่อของน้องซันก็ทนไม่ไหว ออกมาเคลื่อนไหว ปกป้องลูกๆผ่าน Facebook ส่วนตัวแบบจุกๆ เช่นกันครับ โดยคุณพ่อก็ได้โพสต์ข้อความเดือดถึงคนที่คอยสร้างกระแสโจมตีว่า สันดานคนที่ชอบปั่น มักใช้การโกหก หลอกลวง หรือการบงการเพื่อประโยชน์ของตนเอง โดยมีสาเหตุมาจากหลายปัจจัย เช่น ปัญหาการเลี้ยงดู หรือภาวะบุคลิกภาพบางอย่าง เช่น หลงตัวเอง โอเค เข้าใจตรงกัน ฝันดีทุกคน งานนี้ไม่รู้ว่าคุณพ่อต้องการสื่อถึงใครโดยตรงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เลยนะครับ แต่ก็ถือได้ว่าทำเอาคนที่คิดไม่ดีกับลูกชาย และว่าที่ลูกสะใภ้ของคุณพ่อ ร้อนๆหนาวๆแทบสะอึกเลยก็ว่าได้ครับ
โพสต์ดังกล่าวก็ได้ถูกแชร์ต่อๆกันอย่างรวดเร็ว และได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนคลับจำนวนมาก ที่มองว่าครอบครัวของน้องซันวงศธรอบอุ่นรักกันมาก คุณพ่อไม่เพียงแต่ออกมาปกป้องศักดิ์ศรีลูกชาย ลูกสะใภ้แต่ยังกล้าที่จะพูดตรงๆถึงพฤติกรรมของพวกที่คอยปั่นกระแสโจมตี และล่าสุดวันนี้ คุณพ่อยังได้โพสต์ภาพเก่าของน้องซันในตอนบวช พร้อมเขียนข้อความว่า วันนี้วันพระ อิทังสัพพเวรีนัง โหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุข
ต้องบอกเลยว่าต้องใช้หลักแผ่เมตตากรวดน้ำให้กันเลยครับงานนี้ ต้องบอกว่าการที่คุณพ่อออกมาปกป้องลูกชาย และว่าที่สะใภ้ในทุกๆ ครั้ง และเราก็เห็นมาตลอด มุมหนึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่ามองในความน่ารักก็ประมาณลูกค่ะใครอย่ามาแตะมาระรานนะ และอีกด้านก็มองว่าคุณพ่อรักลูกมากๆ ถึงลุกขึ้นมาฟาดคนที่ว่าลูกชาย ลูกสะใภ้แบบตรงไปตรงมาแบบนี้ และครอบครัวก็ยังเลือกที่จะใช้หลักธรรมะ และการแผ่เมตตา ปล่อยวางให้เจ้ากรรมนายเวรได้รับบุญกุศลไปด้วย เรียกได้ว่าฟาดด้วยความจริงแล้วปิดด้วยธรรมะสำหรับสไตล์คุณพ่อน้องซันวงศธรกันเลยครับ FC งานนี้คาดว่าเรื่องไม่จบง่ายๆแน่นอน เชื่อว่าคุณพ่อคงต้องปวดหัวไปอีกนานครับสำหรับเรื่องของสายปั่นสายแอนตี้ทั้งหลาย ไม่ประเด็นนั้นก็ประเด็นนี้มาอีกแน่นอน เรื่องนี้ไม่รู้จะจบตอนไหน แอดคาดเดาไม่ถูกจริงๆครับ FC